สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กปานุราช ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กปานุราช จัดการเรียนการสอนระดับชั้นเตรียมอนุบาล อายุ 2-3 ปี มีเด็กๆทั้งหมด 115 คน ผู้บริหารสถานศึกษา นายขันติกรสุวรรณวิหก และนางพรพนาก่ออ้อ กิจกรรมปตท.ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กปานุราช มีดังนี้ค่ะ ป.แปรงฟันหลังรับประทานอาหารกลางวัน โดยใช้สูตรการแปรงฟัน 2-2-2 ก็คือ แปรงฟันอย่างน้อย 2 ครั้ง เช้าและก่อนนอน แปรงฟันอย่างน้อย 2 นาที โดยใช้ยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์ และสุดท้าย งดกินอาหาร 2 ชั่วโมงหลังจากแปรงฟัน ต.ตรวจฟัน ทุกวันคุณครูจะตรวจสุขภาพช่องปากของเด็กๆ โดยจะดูความสะอาดของฟัน จำนวนฟันผุ จากนั้นก็จะจดบันทึกผล ในทุกภาคเรียนจะมีเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลเข้ามาตรวจฟันและเคลือบฟลูออไรด์ให้เด็กๆ จากนั้นคุณครูก็ได้รายงานผลการตรวจฟันให้ผู้ปกครองได้ทราบท.การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ เด็กๆจะได้รับประทานอาหารที่ครบ 5 หมู่ หลากหลาย และดีต่อสุขภาพ โดยจะใช้โปรแกรมไทยสคูลลันในการประเมินค่าโภชนาการ กิจกรรมกระตุ้นส่งเสริมการดูแลสุขภาพช่องปาก ได้แก่โครงการรักสุขภาพ โดยจะเชิญวิทยากรจากโรงพยาบาลมาให้ความรู้เกี่ยวกับฟัน และวิธีการแปรงฟันที่ถูกต้องค่ะ กิจกรรมการเล่านิทานเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพฟัน
วันนี้นะคะครูจะมาเล่านิทานให้เด็กๆฟังนะคะ เรื่องกุ้งกิ้งปวดฟัน พูดด้วยค่ะกุ้งกิ้ง ปวดฟัน นะคะ เรื่องโดยนะคะ คุณมนฤดีทองโปรยภาพโดยคุณ
การสอนวิธีแปรงฟันที่ถูกต้อง
ขนนิ่มใช่ไหมคะ แล้วก็เลือกนี่คืออะไร ยาสีฟันนั่นเป็นยังไง ไว้ถูใช่ไหมลูก ที่มีอะไร ที่มีอะไรจ๊ะที่มีฟลูออไรด์ใช่ไหมคะ
กิจกรรมเกมการศึกษาเกี่ยวกับฟัน โดยจะมีเกมภาพตัดต่อและจับคู่ภาพกับเงา การนำเสนอกิจกรรมปตท.ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กปานุราชจบไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ